สงสัยหรือคุณใสทำไมใกล้มาจากจังหวัดไหนเห็นมึงแบบ มึงเปิดแมสออกมา เปิดแมสเปิดแมส อ้าวเฮ้ยอันนี้กูไปไหนวะเนี่ย ย่ามกูหายไปไหนวะอ๋อย่ามหาย กูว่าหาย่ามกูไม่เจอไอสัตว์มีด ทำงานอะไร
ไม่ทำ
ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหไม่ไหวเลยใช่ไหม ตอนนี้แย่เลยใช่ไหม มึงให้คนทางบ้านเขาดูก่อนเว้ยว่าคุณไสยมนต์ดำแม่งมันมีจริงเว้ยฮะแต่คนก็ชอบด่ากูอะใช่ไหม จริงป่ะ มึงบอกอาการมาอยู่เมืองกาญจนบุรีถูกไหม
ใช่ค่ะ
อาการเป็นไง
มันวิดท้องแล้ว
หันหน้าหน่อย
มันวิดท้องแล้วมันไม่มีแรงแล้วมันชอบทำเยอะ
อ๋อ มานี่มึงไม่ได้ทำงานมึงคนจนนะเนี่ยไอสัตว์มึงใส่ไม่กูเท่าไหร่ คนจนๆเนี่ยใส่มา300ที่กูบอกเห็นไหม จนๆใส่300ไอ้เหี้ยรวยๆแม่ง20 บาท กูบอกแล้วไอ้เหี้ยค่าของความเป็นคนเนี่ยมันวัดไม่ได้เลยจากคำพูดหรือว่าอะไรต่างๆเห็นไหมบางคนพูดดีแต่แม่งไอ้เหี้ยนิสัยอัปปีแม่งก็เยอะ บางคนจนเนี่ยมึงดูดิ300 บาทค่าแรงแม่งขั้นต่ำเนี่ยนะกินข้าวได้กี่จานเอาตังค์ไปกูไม่เอา
ไอ้หนู
กูไม่ให้กูไม่ใช่กูไม่เอา
ไม่
ก็กูไม่เอาไง
ไม่
กูไม่เอา มึงจะร้องทำไมกูไม่เอาตังค์
อยากทำบุญนะ
มึงไม่ต้องทำบุญไอ้ที่เอาไปกินก่อนรู้ป่ะเดี๋ยวมีอ่ะมึงค่อยเอามาให้กูเข้าใจนะตอนนี้มึงไม่ได้ทำงานรู้ป่ะกูอ่ะนะเงินกูก็อยากได้แต่เงินคนทุกข์อ่ะกูไม่เอามึงรู้ป่ะ นะมึงรับจ้างไอ้นี่ไม่ได้ทำงานเลยใช่ป่ะ
ไม่ทำอะไร
งานการไม่ทำมันทำงานไม่ได้มันป่วยเจ็บป่วยทรมานเอาไปนะรู้ป่ะเอาไป ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะเอาไปเลยเอาไปกิน เดี๋ยว อันนี้ดีกว่ามึงติดเงินกูไว้ นะกูให้มึงยืมก่อนแล้วมึงมีเมื่อไหร่มึงค่อยเอามาให้กูโอเคไหมมึงเก็บไว้เอาไปกินนะกูไม่เอานะ รู้ป่ะ
หนูอยากรับเลย
โอ้ยเฮียรับไปเถอะอีหามึงจะไม่อยากรับหาอะไรตังค์ใช่ไหมไอชิบหาย ยังแดกได้ตั้งหลายมื้อใช่ไหม มาเดี๋ยวกูจะจัดการให้ ไป เป็นเดือนแล้วไม่แดกข้าวนี่ยินยอมให้กูรักษานะเดี๋ยวไปเขียนใบเลย อีหา มาหลับตาเข้ามาใกล้พนมมือ พนมมือนะหลับตานะหลับตาหลับตาหลับตาอิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมนังสุขังโตนะโมพุทธายะท้าวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตาปตะปุริโตเวสาภูสาพุทธังพุทโธทเวสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติเวติเวติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตเวสาภูสาเวสาภูสาออกมาเวสาภูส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 าเวสะภูสะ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 ออกมาออกมาไอ้ผีออกมาเวสะภูสะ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 ออกมาไอ้ผีออกมา
โอ้ ยโอ้
ออกมา ออกมา
ยโอ้ย
ออกมา มึงจะแฝงกินร่างเขาทำไม
โอ้
ออกมา
ย
ออกมามึงออกมาเลย
โอ้ยมันปวดยังไงอ่ะ
ออก มึงจะอยู่กับเขาทำไมมึงมาจากไหน
โอ้
ใครใช้มึงมา
ย โอ้
ฮะใครใช้มึงมา บอกมา ใครใช้มึงมามีสองทางให้มึงเลือกคือมึงจะสู้หรือมึงจะยอมฮะ อะ จะไปไม่ไป ฮะอีห่า มึงมาแฝงกินคนแก่แม่งไม่เฟี้ยวเลยไอ้ผีเวรมึงจะออกมาอยู่ในด้ามมีดกูไหม ยอมยัง ยอมไหม มึงมาจากไหนมึงบอกมาใครใช้มึงมาใครส่งมา ใครส่งมา มึงจะเอาถึงตายเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้ห่าล่อซะเขาผอมเนี่ยฮะ แดกเขาขนาดนี้ฮะ ออกไม่ออก ใครส่งมาญาติมาถามนี่ไอสัตว์มาถามนี่แม่งใครส่งมาที่ญาติมาเอามา ญาติจะได้ดู ออก ออกไอ้ผีกูไม่อยากตีนะที่เห็นเขาผอมอยู่ล่าง ถามดิใครใช้มา
ใครใช้ให้มา
ไม่รู้อ่ะ
มึงมาอยู่นานยังแฝงสัมภเวสีหรือไงมาแฝงแดกเขามึงจะออก มึงจะออกยังไง ให้กูส่งหรือยังไง ฮะ กลับไปให้มันแดกข้าวได้ให้มันหายเนี่ยถ้าเกิดมึงยังแฝงอยู่ในนี้นะมึงจะโดนมึงเข้าใจไหม ฮะไอ้ผี รู้ป่ะ ออกไม่ออกออกไป เดี๋ยวมึงก็ทรมานอย่างเงี้ย ฮะอีหอหักพระแสงของเงา มึงออกหายออกไปเลย รู้ป่ะ ไอ้ผีเวน ออกออกออกเวสะภุสะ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 เอ้ยเอ้ย ออกมา ออกมา ออกมากูไม่อยากตีเลยไม่หรอกร่างกายมันไม่ได้กินข้าวมากี่เดือนเป็นเดือนแล้วเหรอ ออกมา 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 ออกมาเลย ออกมา ออกมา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  ออกมา สักกะทาวุธังเวสะนี่กูตีเบาๆตีเบาๆนะตีเบาๆนะสักกะทานี่กูตีเบาๆนะดูได้นะ กูไม่ได้ตีแรงไปไม่ไปยอมไม่ยอมออกไปออกไปจับนี่ช่วยจับหน่อยมาจับหน่อยเร็วมาจับกันสักกะทาวุธังโอ้แรงมาจากไหนจับขาเร็วคนละข้างสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเอาให้สักกะทา ออกนี่ญาติตีเบาๆนะจะตีไหมญาติจะตีเองไหม
ไม่ค่ะ
ผมตีเบาๆนะดูไว้นะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ถ้าเกิดมันออกไปหรือว่าเอฟเฟกต์ เป็นอะไรไปนี่ผมไม่นี่นะไม่ว่าผมนะผมไม่รู้ว่าข้างในอ่ะมันเหนือยังไงเข้าใจป่ะเข้าใจนะในการรักษาพวกนี้ผมไม่มั่นใจนะ
ค่ะ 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 ไม่เป็นไรอ่ะพี่อภัยค่ะ
ไม่เป็นไรนะให้อภัยนะผมรักษาหรือจะตีเอง
จ้ะ จ้ะน่าได้จ้ะ
บอกกันนะโอเคนะ
จ้ะ
ไม่อะไรทั้งสิ้นนะถ้าเกิดมีผลเอฟเฟกต์เกิดมันเป็นอะไรไป ผมไม่รับผิดชอบนะ
จ้ะ
โอเคไหม ไม่เป็นก็ตายอ่ะสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะนี่ผมตีเบาๆเลยนะดูนะดูนะดูคลิปได้นะผมถ้าไม่ตีเลยนะสักขะทาวุธังออกมาสักขะทาวุธังเวสะภุสะออกมาสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธังสักออกไม่ออกสักออกแน่นะมึงอีห่าไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังโอมะพุยพระพายพระสหายของข้าผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพระยามนของกูนี้นะให้ไปสู่นะไอ้ผู้ที่กระทำนี่แฝงไว้เอาที่เป็นกบพบจนเขียดให้มันเหยียดจนงูด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสวัสดิ์ด้วยสักทาวุธังด้วยสักทาวุธังกทาวุธังด้วยสักทาวุธังด้วยสักทาวุธังทาวุธังสักทาวุธังไปมึงเป็นผีผู้หญิงผู้ชายฮะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังออกสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังนี่ผมทำเบาๆนะสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเอาไปสักขะทาวุไปไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไอ้ผีอีห่า ไปเอาน้ำมนต์มาอาบ ไป เนี่ยมีดเนี่ยผมตีเบาๆเห็นไหมคือดูนะมันคือตีเบาๆจริงๆมึงหายแล้ว นะ มึงไปกินน้ำมนต์แล้วมึงก็ไอ้นี่รู้ป่ะ กูช่วยมึงจริงนะ
หนูไม่ไหวจริงๆอะพี่หนูถึงได้มา
ก็กูรู้ไงมึงรอเวลาที่กูรอเวลาเพราะอะไรมันรอเวลาหมดกรรมมันเว้ยทำไมมึงมานั่งทั้งวันทำไมมึงมานั่งทั้งวันรอกูเพราะอะไรมันยังไม่ถึงเวลากูแล้วไม่ทำให้ไงแต่เมื่อเวลามันถึงเวลาปั๊บเนี่ย มันก็ออกไปง่ายๆที่กูบอกอ่ะเพราะกูเห็นล่วงหน้าไงกูรู้ไงว่ากูจะทำเวลาไหนยังรู้อ่ะ ใจไหมมึง
ลูกได้ยังอะ
ลุกเลยอีห่าเอามา มึงไปทำงานไปกินเยอะๆรู้ป่ะเดี๋ยวมึงอาบน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาขวดหนึ่งให้เขากินก่อนตอนนี้
โอ้ย
เอ้ยไม่ต้องร้องไห้อีห่า
โอ้ย หนูได้ทำงานมาตั้ง2 เดือนแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวมึงหายแล้วมันเป็นเวรกรรมวิบากกรรมของมึงเองแหละนะกูไล่ออกไปแล้ว กินเข้าไปเลยนะกินเข้าไปกินให้หมดขวดตรงนี้เลยกินเข้าไปนะให้ล้างสิ่งไม่ดีออกไปแล้วมึงดูอาการว่ามันจะหายดีรู้ป่ะกินเข้าไป
ไปโรงพยาบาลหมอให้เลือด
มานี่มานี่มาสัมภาษณ์ก่อนไปโรงพยาบาลว่าไงเดี๋ยวหาว่าไม่ไปโรงพยาบาลอีกเอามานี่
เลือดหายหมดเลย
เลือดหายหมดเลย
หมอไม่รู้ว่าเลือดไปไหน
หมอเขาให้เลือด
เลือดหายไอสัตว์ก็ปอบแดงไงฮะมึงพูดดังๆนี่คือเลือดหายหมดเลยเหรอยังไงวะ
ใช่ใช่
หมอขอให้เลือด 3 ถุง
เจาะเลือดเลือดไม่มีเลย
เลือดไม่มีเลย
พ่อเขาหลอกมาเลื
จากที่ให้ ไปสองสามขวดไม่รู้
ถ้ายังอยู่เนี่ยประมาณสักเดือนหนึ่งอ่ะมันตายแน่นอน
ใช่ค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดมาหากูช้าประมาณเดือนหนึ่งยังไงก็ตาย มึงเตรียมงานศพรอเลย
ตอนนี้หนูไม่ไหวนะหนูไม่มานะ
ไม่ไหวเลย แล้วกูก็ดูแล้วกูก็ถามว่ากูด่าไปอ่ะแต่กูดูเวลาไงถ้าเกิดมึงยังอยู่กูก็ช่วยมึง จังหวะมึงมามึงได้พอดีไงวันศุกร์ไง จังหวะดวงชะตาถ้ากูไม่ช่วยแม่งก็ตาย ยังไงก็ตายแน่นอน
พระเขาดูไว้แล้วว่าไม่รอด
ไม่รอดหรอกแต่มาหากูยังไงก็ต้องรอดดิ แต่เมื่อกี้มึงบอกแล้วนะเอฟเฟกต์ต่างๆกูไล่ออกไปนะมึงยอมรับนะกูบอกแล้วว่าจะไม่เรียกร้องใดๆทั้งสิ้นถ้าเกิดมันตาย ถูกไหมโอเคไหมหนูถือว่าไอ้นี่นะเดี๋ยวมึงเขียนใบไว้ก่อน
ตายก็หมดเวรไง
โอ้ยเหี้ยไม่ตายหรอกไอ้สัตว์กูพูดอย่างนั้นกูกันไว้อีฮา
ไม่เขาอยากตายอยู่แล้ว
มึงอย่าเสือกอยากตายมาหากูไม่ได้ตายหรอก
ทรมานไงคะ
ทีนี้มึงจะหายทรมานแล้วโอเคกินให้หมดดิอีฮอกฮัก กูไม่ได้เอาตังค์มึงสักบาทเลยนะรู้ป่ะ
เขาร้องจะตายอยู่แล้ว ไอเลือด3 ขวดก็มาตรวจก็ไม่เจอเลือด
ลวด3 ขวดลวดหายไปไหนก็ปอบแดกไงผีแหลกไง
ใช่หนูก็ว่า
กินไม่หมดอ่ะมันจะอ้วก
กินให้หมดอีให้อ้วกเลย แดกให้อ้วกมาเนี่ย
เอาเนี่ยก็ตั้งถุงเนี่ยเวลาอ้วกก็ใส่ถุง
มีถุงอยู่ข้างหลังเนี่ย อันนี้เนี่ย กระป๋องเนี่ยอันนี้ดูนะครับอันนี้นะอันนี้มันเป็นเคสศึกษาอย่างหนึ่งนะที่ว่ามันโดนสิ่งที่ไม่ดีมาแฝงอยู่มากระทำอยู่เนี่ยคือเขาเป็นมา2 เดือน
ไม่เขาเป็นมันเขาเลี้ยงกุมารเนี่ยหนูอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงเลี้ยงกุมาร
อ๋อ ไม่รู้แหละไอ้นี่ไม่รู้แต่ว่าไม่รู้อะไรอยู่ในตัวมันนะที่มันบอกไปแล้วไปแล้วออกแล้วเนี่ยคือมีดเล่มนี้ที่ผมตีผมไม่ได้ตีแรงเลยถูกไหม
เห็นค่ะเห็น
ไม่แรงเมื่อกี้ตีไหมผมไม่ได้ตีแรงเลยนะแต่เมื่อเวลาของมันออกไปปั๊บมันหายเลยมันไม่เจ็บเลยความ
จ้ะ
แต่ข้างในมันปวดตอนที่ตีมันปวดโอ
เจ็บปวด ถูก ปวด้
ยมันปวดทรมาน
มันทน ไม่ไหวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วก็ตีเบาๆที่บอกกับมีดเล่มนี้
จ้ะเห็นจ้ะ
ขึ้นไหมอ่ะ ดีขึ้นมา
แต่เนี้ยดีขึ้น
ดีเลยไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยเห็นไหมมันคือมันดีขึ้นคือผีและวิญญาณออกไป
แต่ข้าวเนี่ยแกกินไม่ได้
แต่มึงต้องกินข้าวเลยนะมึงไปถึงปั๊บมึงพาไปกินข้าวเลยกินน้ำนี่เข้าไปครึ่งเอาไว้มึงกินครึ่งนึง แล้วเอากินโจ๊กก่อนแล้วน้ำมัน รู้ว่า
แต่เป็นอย่างเงี้ยเป็นมา2 เดือนได้แล้ว
2 เดือน
แต่เพิ่งเข้าโรงพยาบาลหนักได้นอนได้10 กว่าวันให้
ถ้าไม่เกินเดือนตายแน่นอนนะเอาโอเคขอบคุณมากนะที่ติดตาม